นี่ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับผมก็จะพา นานะนะครับมาตกปลากันนะครับอยู่ที่หมายอ่า หนองลาดนะครับหรือว่าบ้านลาดนั่นเองนะครับผมก็หมายเดิมนะครับที่เคยมาตกเมื่อ คลิปที่แล้วนะครับ คืออ่าช่วงนี้ก็ปลานิลมันเข้าฝูงนะครับก็จะลองมาซ้ำดูนะครับว่าวันนี้จะได้ปลานิลไปทำเป็นปลาแดดเดียวกี่แต้มนะครับ แต่วันนี้นะครับที่ผมจะ ใช้นะครับผมก็จะเป็นการตกหน้าดินแบบตะกร้อแล้วก็ตัวเบ็ดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็จะตกเป็นลักษณะตะกร้อตะข่าย นะครับเพราะว่าที่เนี่ย มีน้าๆที่เขาตกปลากันนะเขาบอกว่ามันไม่ค่อยกินตะกร้อที่เป็นตัวเบ็ด นะครับมันจะเข้ามากินเหยื่อแล้วก็ติดตะกร้อตะข่ายนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลองตกแบบแบบหน้าดินแล้วก็ตะกร้อตัวเบ็ดนะครับ ว่า เราจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ ก็เหยื่อที่ผมใช้นะครับวันนี้นะครับ ก็จะใช้แค่สามตัวนะครับก็อันดับแรกนะครับก็จะเป็นเนี่ยครับ เป็นลำระเบิด นะครับ ลำระเบิดนะครับของฟินฟ็อกนะครับหนึ่งถุงนะครับแล้วก็เป็น ตัวนี้นะครับเหยื่อตกปลาคนชอบเย่อนะครับนี่ครับอันนี้อีกหนึ่งถุง นะครับผม แล้วก็จะเป็น กัปตันนะครับผม สูตรไผ่เขียวนะครับนี่ อีกหนึ่งถุงนะครับก็จะใช้ส่วนผสมแค่สามอย่างนี้เองนะครับผมก็ผสมให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวจะลอง อ่า ลงเหยื่อดูก่อนเลยนะครับว่าจะมีผลงานปลาเข้าหรือเปล่านะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกค่อนข้างหนักนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีผลต่อการเข้ากินเหยื่อของปลาหรือเปล่านะครับวันนี้ก็มีนักตกปลามาน้อยนะฮะมีตรงหัวบ่อนู่นอยู่แค่สองคนเองนะครับ แล้วก็เห็นมีข้างหลังนู้นอีก ข้างหลังข้างหลังนู้นอีกสองคนเองครับผมรวมผมด้วยวันนี้ก็เห็นมีอยู่ห้าคนนะครับ ก็เดี๋ยวมา รอติดตามชมผลงานกันนะครับว่าตะกร้อหน้าดินนะครับวันนี้ เราจะมีผลงาน ปลาแดดเดียวกลับบ้านหรือเปล่า นะครับผมไปครับ มาแล้วนะครับผมนะนะครับ แต้มแรกของเรานะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองดูกันนะครับว่า จะมีผลงานต่อเนื่องหรือเปล่านะครับก็ถือว่า กินอยู่นะครับผม อ่าแต่ก็ตัวเบ็ดหน้าดินนะครับ กินอยู่นะครับแต่ตัวนี้ไซส์เล็กไปหน่อยนะครับโอเคครับเก็บไว้ก่อนครับผมแต้มแรกครับ นี่ครับผมนะนะครับก็มาอีกแต้มนึงครับแต้มที่สองนะครับ เนี่ยครับลงไปกินเลยนะครับผมเพิ่งตีไปเมื่อกี้นี่นะครับกินเลยนะ ดูว่าอยู่หรือเปล่าครับ ครับอยู่แล้วนะครับตีปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับ แต่ไซส์มันจะค่อนข้างเล็กหน่อยนะครับกินอีกแล้วนะครับนะ นี่ครับผมมาอีกแล้วครับ แต้มครับผม เพิ่งลงไปแค่สองคันเองนะครับผม นี่ครับนะ <laughs> นี่สองแต้มเลยนะครับสองแต้มเลยนะครับผมนี่ โอเคครับผม ก็คือตัวเบ็ดใช้เบอร์ห้านะครับนี่ครับ สองแต้มครับสวยๆครับ แต้มครับนะครับ แต้มครับ เหมือนคันที่สองก็จะเหมือนคันที่สองก็กินนะครับ นี่ครับผมมาแล้วครับแต้มครับ กินสองคันพร้อมกันเลยนะครับ วันนี้ไซส์ไม่ค่อยไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ได้อยู่นะครับนี่ไซส์ปลาเกลือนะครับ หวานๆครับ โอ้ย นี่ครับนะนะครับ คันนี้กินไซส์สวยเลยนะครับเกือบฝ่ามือเลยนะครับเนี่ยครับนะนะครับโอ้ย กินสามคันติดเลยนะครับวัด สองคันแรกไม่อยู่นะครับคันที่สามนี้ได้แต้มนะครับ นี่ครับคันนี้ โอ้ใหญ่สุดเท่าที่ผมได้เลยนะครับเนี่ยฮะ มาอีกหนึ่งแต้มครับผม แต้มมึงนะครับ โอ้เนี่ยครับ สามคันติดเลยนะครับแต่วันนี้ไซส์มันค่อนข้างเล็กไปหน่อยนะครับ สามคันติดกันเลยนะครับผมผมลงยังลงเบ็ดไม่ครบห้าคันเลยนะครับ ปลาก็เข้าเรื่อยๆนะครับ หนึ่งแต้มครับนะครับ หนึ่งแต้มครับ ครับแต้มครับ ปั้นเหยื่อไม่ทันเลยนะครับ <laughs> ยังลงไม่ครบห้าคันเลยนะครับเพิ่งตีไปสี่คันนะครับแล้วก็กินแล้วก็เนี่ยครับ แต้มครับ อันนี้ก็เพิ่งตีลงไปนะครับ กินไวเลยนะครับ ใส่ ใส่ปลา เกลือครับผมแดดเดียวครับ ครับผมแต้มครับ อันนั้นก็กินนะครับนะ นี่ครับผมแต้มครับ อันนี้ก็กินนะครับ สองคันพร้อมกันเลยครับนะครับ โอเค นี่ครับผมใสแดดเดียวครับ โอ้ยหลุด เอาอยู่ ครับผม แต้มนี้ก็สวยหน่อยครับ ไม้แต้มครับนะครับ ปั้นเหยื่อไม่ทันเลยนะครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับ นะครับ ครับผมนะครับ แต้มครับ เหมือนมีไซส์นะครับผมนะครับ โอ้ สองแต้มเลยครับตัวนี้ สามแต้มพร้อมหอยนะครับ ปลานิลสองตัวครับผม แล้วก็หอยอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้หมาเลยครับตัวนี้สามแต้มครับนะครับ แหมหอยหอยขมตัวดีด้วยนะครับหอยจุ๊บ กินนี้แล้วครับผม เหมือนไม่อยู่เลยครับ อ๋ออยู่ นี่ แต้มครับ สวยๆครับผม หนึ่งแต้มครับ แต้มครับนะครับ แต้มครับ แต้มครับ ตัวนี้สวยหน่อยครับผม สามนิ้วครับ แต้มครับ แล้วเลยครับผมนะครับ แต้มครับผมนะ ก็กินอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ ปั้นเหยื่อไม่ทันเลยนะครับ เพิ่งจะลงครบห้าคันนะครับผม แต้มครับนะ ตัวนี้สวยครับผมสี่นิ้วครับนะ ดูสิ ครับผมนะครับ โอ้โหตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสี่สิบนาทีนะครับแดดร้อนมากๆเลยครับสุดยอดเลยครับผม นี่ครับ แต้มครับ โอ้โห ทำไมไม่อยู่ครับ เอาอยู่ โอ้โหผมนึกว่าไม่อยู่ นี่ครับผมนะครับแต้มครับ นึกว่าไม่อยู่นะครับ อืม แต้มครับ หนึ่งแต้มครับ กินคู่เลยนะครับไม่รู้คันนี้อยู่ป่ะครับ ลองดูครับ อ้าวนี่หลุดแล้วแต่กระชังก่อน ไม่อยู่นะครับวันนี้ อยู่นะ อยู่นะตรงนี้ ไม่อยู่ครับ ครับดูผลงานปลารวมของเรานะครับผม นี่ครับ ครับผมก็สรุปผลงานปลารวมของเราในวันนี้นะครับก็คือตกแบบตะกร้อตัวเบ็ดนะครับผมตะกร้อหน้าดินแล้วก็ใส่ตัวเบ็ดแล้วก็เกี่ยวด้วยเม็ดโฟมนะครับผมก็ตัวเบ็ดก็จะใช้อยู่ประมาณเบอร์ห้านะครับ เรามาดูผลงานนะครับของเราวันนี้นะครับ นี่ครับผม เอาได้เยอะอยู่นะครับนะครับตัวสวยๆนะครับ ก็ได้พอๆกับตะกร้อตะข่ายเลยนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับพอดีว่าเหยื่อหมดพอดีนะครับแล้วก็แดดร้อนมากนะครับสู้แดดไม่ไหวนะครับ โอเคนะครับผมก็อย่าลืมนะครับนะนะลองเอาสูตรเหยื่อไปลองใช้ได้นะครับเนี่ยครับกับผลงานปลานิลนะครับผม นี่ครับหมายธรรมชาติครับ โอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้นะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวหนีแดดไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ นี่ครับดูกันอีก ใกล้ๆครับผมผลงานปลารวมครับ ยอดครับผมนะ